ปะ ครับ ครับผม รายการ ครับผมหาพี่ปาน ครับ
มนต์พ่อหลวงมาแล้วไปละ
ฮะ
มางานพ่อหลวงแล้วไป
วันที่อะไร
เนี่ยมันเนี้ยนี่เย็นเนี้ย ที่ 13มะ
เย็นนี้ อ๋อ
เตรียมโมทนาแต่ทุกที่ไปเตรียมงาน
ครับโอเคพี่
โชคดีนะไม่ทำงานเลย
ครับ กี่โมง วันนี้หยุด
6 โมงมาดิ6 โมง6 โมงอาบน้ำท่าก่อน
6 โมงถ้ามาได้นะผมมา
ได้แต่ตัวเรียบร้อยนะ
สีอะไรชุดเสื้อผ้าสีอะไร
ที่ไหนก็ได้
เหรอที่บนวัดนะ
ไม่ร้อน ผม
โอเค
จ้ะโชคดีพี่ไปเตรียมงานก่อนนะ
ครับนะครับ พอดีทำรายการไง
อ๋อได้
รายการเกลียวหินนั่นแหละ นี่วัดกัสสปะนะครับ <laughs> นี่หลวงพี่ปาน ครับ
ใคร
นี่หลวงพี่ปาน หลวงพี่ปานวัดหัวหินนะครับ
สปะ
ไอ้วัดกัสสปะครับพูดผิด
ใครเนี่ยพี่อะ
โอเคครับ
อันนี้ไปขึ้นสลายใหญ่เลยพี่ดำ
สลายใหญ่นะ โอเค กัสสปะนะครับ จอดตรงนี้แหละ ครับ <coughs> อุณหภูมิวัน
Normal temperature.
ครับอยู่คนเดียวนะครับวันนี้ วัดกัสสปะเดี๋ยวพี่ปานมา นี่ครับมีขนมด้วย ครับงานทอดกฐินวันที่10เท่าไหร่นะไม่ได้10นี่ มาแล้วพี่ปานมาแล้วครับ
สวยไหม
ปานสวยสวย
ทำเพื่อความหลวงไงเนี่ย
เออแล้ว ทอดกฐินวันที่อะไรนะพี่
24 ตุลา
24 ตุลานี้พศอะไร 2564โอเค
2564
เดี๋ยวผมหยุดวันที่23 24เขาไม่ให้หยุด
ได้
แต่เขาก็มาช่วยอ่ะมาช่วยยกช่วยอะไร
มาได้
อ่า
น้ำในเราดีไหมมาดีลาเลย
ไอ้น้ำแคนตาลูป ครับ ครับผมพอดีมาถามก่อนไง
ได้ โปรโมท
<laughs> ครับครับ
ประมาณ3 ทุ่ม
ครับ <laughs> โอเคสปะ นี่ กฐิน วัดกัสสปะ ครับ
โปรโมทใครอ่ะหรือคนละเมืองลงคนละเมือง
ผมสร้างช่องก่อนแล้วค่อยพอคนรู้จักแกเยอะแล้วเดี๋ยวค่อย
เป็นกลุ่มใช่ไหม เป็นกลุ่มใช่ไหม
ใช่ นี่ความสะอาดครับ4 โมง 4 โมงฝ่ายเอง
พี่ทำหมดแล้ว
ความสะอาด
เป็นหลวงพ่อเป็นพันลงพี่อ่ะ
เป็นหลวงพ่อด้วยเป็นพานโลงด้วยนะเนี่ย
เออใช่ไม่มีใครทำก็ต้องทำอ่ะ
<laughs> ใช่
เป็นหลวงพ่อเป็นพันลง
ใช่ แล้วหลวงพ่
เดี๋ยวมา
อมาด้วยใช่ป่ะ
เป็นประธานมาที่มาหาพ่อด้วยมาดิ
อืม นี่สปะ วัดที่ผมบวชมาปีฟ้าเนี่ยแหละ <laughs> วัดกัสสปะ
เดี๋ยวเขาไม่เห็นเขาไม่เห็นหน้า
อืม
เขาไม่เห็นปานดำ
<coughs> เออเห็นแล้วเมื่อกี้ตรงรถ <laughs> นี่แหละภาพเก็บไว้
แล้วไม่สร้างภาพแล้วพี่ทำอยู่ตลอดเลยเว้ย
นี่ ถามอยู่ตลอดอยู่แล้วผม
เออ
เข้าใจผมบวชมา2 ปีปีหรือ2 ปีไม่จำไม่ได้แต่นานแล้วล่ะ10 ปีแล้ว นี่แหละ
ไม่เคยเลยพี่ปานอนอย่างเดียว
ปาน <laughs>
มันมีเด็กกับตายเดียวเรียกเด็กมา
นี่หมา เขาว่านะจอมยุทธนะ มันจำเป็นต้องมีกระบี่หรอก
ฮะ ใช่
มีไม้อันเดียวก็ฆ่าคนได้
ได้ถูกต้อง
<laughs> จริงต้องไหม
ถูกต้อง
ไม่ต้องใช้อะไรแพงๆหรอกเนี่ยโทรศัพท์ผมเนี่ยแหละ ต้องซื้อยี่ห้อเป็นล้านเป็นแสนซื้อเพื่ออะไร
ซื้อกันเป็นแสน
ใช่ไหมมันก็ถ่ายได้เหมือนกันรับรู้ได้เหมือนกันจริงปะ เออ นี่แหละเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดู
ต้อง
คนเราจะตายไปเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เรื่องชีวิตนี้
แต่ก็ตายแล้วไม่รู้ขนาด
ทำบุญไว้เยอะ
นั่นแหละ
แต่อย่างน้อยไม่รู้ได้ขึ้นสวรรค์เปล่าแต่ก็ทำอ่ะ
ทำก็ขึ้นไปแล้วจะทำอ่ะ
<laughs> ใช่ แต่เราก็ไม่รู้นะสวรรค์นรกมีจริงหรือเปล่าแต่
มีแน่นอนมีแน่นอน
มีแน่นอน
มีแน่นอน ไม่ต้องกลัวมีแน่นอนผล
ครับ
ไม่ต้องกลัว
ถ้าไม่มีปันนี้ก็ไม่มีพวกต้นงิ้วต้นอะไรที่เขาเล่าขานกันมานะ
ใช่มีแน่นอน
ใช่ นี่แหละครับ วัดหัวหิน ไปวัดกัสสปะ พูดผิดอยู่เรื่อยเลยวัดหัวหินวัดกัสสปะ
อุตปะ
<laughs> ก็ไปสองวัดเนี่ยแหละผมอยู่แต่วัด ก็นี่แหละรายการ แรกอะของผมเนี่ย ไม่ได้หวังอะไรหรอกหวังให้ลูกหลานได้ดู
ของวัด มันเป็นวิดีโอดีแล้ว
อนาคตใครจะไปรู้ เหมือนผมตอนบวชอะอยากจะรู้ปีสี่ตอนผมบวชอะ34ปีวัดหัวหินเป็นไงมั่ง
ใช่
ไม่รู้เรื่องเลย นี่อะไรเนี่ย มีป้ายติดด้วยนะ
ทำนี่
อะไรนะ อะไรนะ
ทำ
ถ้าตั้งใจว่าทำได้
นี่คำศักดิ์สิทธิ์ คำศักดิ์สิทธิ์
แม้หินหนักก็ยังไหวว่า <laughs> นี่อะไรนะ
เขียนด้วยใช่ไหม
ใช่ ถ้ายอมแพ้ด้วยปัญญาทุกปัญหาก็จะหมดไป นี่แหละ โควิด มานี่มาอ่านตามต้นไม้นี่แหละ <laughs> มีกำลังใจสู้
สู้อย่างเดียว
จริงนะคนเรามันสู้อย่างเดียวพอไม่ต้องคือไม่ต้องคิดอะไรอะคือคำว่าสู้อะสู้อย่างเดียวที่ผม คิดว่านะ ไม่ต้องคิดอะไรสู้มันต้องชนะจะสู้อย่างเดียวอะ ไม่ต้องคิดว่าสู้ได้ไม่ได้ให้มันสู้ก่อนไม่ใช่นอนอยู่เฉยจริงไหมพี่ปาน
คนเราบางทีนอนอยู่เฉย
ใช่
ยังไม่ทันสู้เลยยอมแล้ว
บางคนยอมแล้วยังไม่ทันได้สู้เลย ผูกคอตรงคอตายไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดหรอก คิดสั้นบางคน เราเข้าใจเราไม่ถึงจุดของเขาก็จริงแต่ การฆ่าตัวตายมันก็ไม่ดี
โอ้ไม่ดีเลยฆ่าตัวตาย
มันก็วนเวียนอยู่พนันแหละ
ต้อง
จริงปะ เนี่ยผมบวชที่ผมได้มาเยอะในที่วัดนี้แหละความรู้ที่ผม ได้มาทุกวันเนี้ย
ต้องอยู่กับวัดแต่แข่งดี
ใช่ ไม่ใช่ว่ามีความสุข ไม่เข้าวัดมีความสุขก็ต้องเข้าวัดถูกต้องไหม
มีความสุขก็ลืมวัด
ใช่บางคนนี่พอทุกข์เข้าวัดมันไม่ใช่ ไม่ว่าทุกข์ก็สุขก็ต้องเข้าวัดเพราะว่า
แต่สมมติทุกข์เข้าวัดถ้าสุขกูลืมวัดทันทีลืมพระ
ทุกข์ ใช่
ถ้าทุกข์คิดถึงพระ
แปลกนะมีคงมีเคราะห์ไม่เกี่ยวอ่ะ
ไม่เกี่ยวกันเลย
นี่แหละ บวชมากี่ปีแล้วหลวงพี่ปาน
อยู่นี่มา26 ปีแล้ว
26 ปี อืมอยู่แต่สามเณรเลยปะ
มันเนียนถูกต้อง
อืม นั่นแหละ ต่อไปก็เป็นหลวงพ่อ <laughs> ทำไมถึงไม่เห็นออกเหรียญกันเลยที่วัดเนี่ยเพราะหมายถึงเพราะเหตุอะไร
หลวงพ่อแกไม่ค่อยสร้างไม่ค่อยสร้าง
มันอยู่ที่ตัวเราใช่ปะ
อยู่ที่หลวงพ่อหลวงพ่อทำก็ทำหลวงพ่อทำไว้รุ่
อืม
นเดียว
อืม
หลวงพ่อมหาสมยารุ่นสร้างวิหารปี53
อ๋อ พ่อสมยาสร้างวิหารปี53
ใช่
อ๋อ แต่ผมก็ไม่มีสักเหรียญเลย
มาดูในวิหารนี้
<laughs> ครับเดี๋ยวสิ้นเดือนค่อยมาเช่า เพราะว่าเอาเงินเข้าวัดด้วยไม่ใช่ใช่ปะล่ะ แต่มีนะตอนแม่ผมก็มีอยู่ที่บ้านแต่ผมก็เก็บไว้ แต่มันเป็นคล้ายๆแบบกินหอมๆอะนานมากแล้ว สมัยก่อนอะ อืม
หลวงพ่อไม่ค่อยทำพระ
ใช่ นี่แหละ6 โมงวัด
โมง
มาทำบุญให้ในหลวงกัน
รอ 9
ใช่ กราบแล้วหลวงพี่
กลับแล้วโอเคโชคดี
ครับโชคดีเดี๋ยว6 โมงผมมา ครับ นี่แหละครับวัดเขามหากัสสปะ อากาศเย็นร่มรื่น ครับ กลับแล้วครับ